สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนวันนี้ท่าทีของกัมพูชาเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่ากำลังวางตัวเป็นฝ่ายตรงข้ามกับประเทศไทยอย่างเปิดเผยและต่อเนื่อง เรียกได้ว่ายังไม่ยอมหยุดการยั่วยุหรือการหาเรื่องเลยแม้แต่น้อยจนกระทั่งล่าสุดมีข่าวใหญ่ที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเมื่อจีนภายใต้การนำของสีจิ้นผิงแสดงความไม่พอใจต่อฝ่ายกัมพูชาโดยเฉพาะตัวฮุนเซนอย่างเห็นได้ชัด ก่อนจะไปต่อผมขอเล่าให้ฟังก่อนว่าจีนได้ประกาศจุดยืนอย่างเป็นทางการว่าจะรักษาความเป็นกลางในความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาแม้ว่าจีนจะมีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์จำนวนมากในกัมพูชาแต่ด้วยความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและแน่นแฟ้นกับประเทศไทยการสื่อสารที่เข้าใจกันง่ายรักษาคำมั่นสัญญาต่อกันอย่างจริงจังทำให้จีนเลือกที่จะไม่เอ็นเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งในกรณีนี้อย่างเด็ดขาด อย่างไรก็ตามในช่วงหลังสุดจีนดูเหมือนจะเริ่มหมดความอดทนกับพฤติกรรมของกัมพูชาเพราะฝั่งกัมพูชายังคงเดินหน้าสร้างปัญหาให้ประเทศไทยอย่างไม่หยุดยั้งไม่ว่าจะเป็นการพยายามนำเรื่องไปฟ้องร้องในเวทีระหว่างประเทศต่างๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าชุมชนโลกแทบไม่ให้ความสำคัญกับคำร้องของกัมพูชาอีกต่อไป แต่สิ่งที่สร้างความกังวลอย่างแท้จริงคือการที่กัมพูชาเริ่มเสริมกำลังทหารและอาวุธอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้สัญญาณเหล่านี้บ่งบอกชัดเจนว่ากัมพูชากำลังตั้งตัวเป็นปฏิปักษ์ต่อไทยอย่างจริงจังจีนซึ่งจับตาสถานการณ์มาตั้งแต่หลังการลงนามหยุดยิงได้ประเมินอย่างรอบคอบแล้วว่ากัมพูชาภายใต้การนำของฮุนเซนอาจเผชิญอนาคตที่ไม่มั่นคงอย่างที่เคยคาดหวัง เพราะในปีที่ผ่านมาจีนต้องแบกรับความสูญเสียจำนวนมากจากความขัดแย้งที่ฮุนเซนดึงเข้ามาเกี่ยวข้องกับไทยสถานการณ์จึงพลิกผันไปอย่างมากมีรายงานยืนยันว่าจีนได้ส่งกองกำลังพิเศษ เอ็ม พี เอส เข้ามาประจำการเพื่อดูแลความปลอดภัยที่ท่าเรือเรียมและให้การคุ้มครองแก่ผู้สมัครรับตำแหน่งที่จีนให้การสนับสนุนอย่างจริงจังนั่นคือเจ้าฟ้าจักราวุธซึ่งเรื่องนี้ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้ว นอกจากนี้จีนยังมองเห็นชัดเจนว่ากัมพูชาเป็นชาติที่ไม่รักษาสัจจะพูดอย่างหนึ่งแต่ทำอีกอย่างหนึ่งส่งผลให้ตอนนี้ฮุนเซนถูกสีจิ้นผิงจับตามองอย่างใกล้ชิดมีรายงานว่าพลเอกตีบันซึ่งมีความสัมพันธ์ดีทั้งกับฮุนเซนและกับไทยเริ่มมีความเห็นไม่ตรงกันกับฮุนเซนเพราะแนวคิดที่แตกต่างโดยฮุนเซนดูเหมือนพยายามทำลายประเทศไทยไม่ทางใดก็ทางหนึ่งสถานการณ์นี้ทำให้ฮุนเซนตกอยู่ในภาวะจนมุมอย่างหนัก มีข้อมูลชัดเจนว่าถ้าไม่มีประเด็นเรื่องทหารเขมรสิบแปดนายที่ไทยควบคุมตัวแล้วส่งกลับฮุนเซนคงไม่มีเรื่องใดมาสร้างกระแสหรือหาแสงได้เลยล่าสุดยังมีรายงานว่าฮุนเซนเดินหน้าเข้าสู่ตลาดมืดเพื่อจัดหาอาวุธต่างๆเตรียมพร้อมตอบโต้ประเทศไทยในอนาคตแม้ว่าการเสริมยุทโธปกรณ์ยังไม่เกิดขึ้นชัดเจนในตอนนี้แต่สิ่งที่จีนไม่พอใจมากที่สุดคือการที่กัมพูชาพยายามใส่ร้ายประเทศไทยไม่หยุด เช่นการส่งนักข่าวเข้าไปใกล้ชิดพื้นที่ตู้คอนเทนเนอร์บ้านหนองจานและบ้านหนองยายแก้วเพื่อรายงานข่าว ในลักษณะโจมตีไทยอย่างต่อเนื่องกิจกรรมเหล่านี้จีนวิเคราะห์แล้วว่าการบริหารของฮุนเซนอาจทำให้ความสัมพันธ์หลายด้านพังทลายในอนาคตโดยเฉพาะด้านธุรกิจ จีนต้องการผู้นำที่เข้ามาบริหารกัมพูชาแล้ว สร้างประโยชน์ให้ประเทศ หากกัมพูชามีรายได้และกำไรจีน ก็ได้ประโยชน์ เช่นกันแต่ถ้าฮุนเซน ยังเดินหน้าเข้าสู่ความขัดแย้งและหาเรื่องไทยไม่เลิกโอกาสที่ฮุนเซนจะถูกถอดถอนจากตำแหน่งมีสูงมากอนาคตของฮุนเซนถูกวิเคราะห์จากหลายฝ่ายว่ามีความเสี่ยงสูงหากไม่ถูกกำจัดก็อาจต้องลี้ภัย หลังจากจีนเห็นท่าทีของไทยที่ไม่ลุกล้ำกัมพูชาเพิ่มแต่จัดการพื้นที่อธิปไตยของตนอย่างต่อเนื่องต่างจากกัมพูชาที่หาเรื่องทุกรูปแบบจีนจึงจับทางได้อย่างชัดเจนสถานการณ์เช่นนี้ทำให้ฮุนเซนอยู่ในตำแหน่งที่ยากลำบากและเมื่อสีจิ้นผิงแสดงท่าทีเช่นนี้ต้องบอกว่ากัมพูชาอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงภายในประเทศในอนาคตอันไกล สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งอย่างมากท่าทีและจุดยืนของไทยชัดเจนมากตั้งแต่หลังลงนามข้อตกลงหยุดยิงเราไม่มีการเคลื่อนพลเข้าเขตกัมพูชาแม้แต่น้อยเพียงดำเนินการสถาปนาอธิปไตยในพื้นที่ของไทยเองเช่นการเคลียร์พื้นที่วางตู้คอนเทนเนอร์และลวดหนามเพื่อกำหนดแนวชัดเจน แต่ต่างจากฝั่งกัมพูชาอย่างสิ้นเชิงล่าสุดกัมพูชาเดินหน้าหาเรื่องอย่างเปิดเผยโดยส่งสื่อมวลชนของตนบุกรุกเข้าไปในพื้นที่ที่ไทยกำหนดเขตไว้อย่างชัดเจน สังเกตได้ว่าช่วงนี้สื่อกัมพูชาออกมาทำข่าวบริเวณแนวตู้คอนเทนเนอร์มากขึ้นและรายงานข่าว ในลักษณะใส่ร้ายประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่นั้นยังมีภาพอัปเดตชัดเจนว่ากัมพูชาเริ่มลำเลียงยุทโธปกรณ์เข้าสู่แนวชายแดนอย่างสม่ำเสมอค่อยๆเสริมกำลังในเขตของตนและยังมีภาพการฝึกทหารใหม่เพื่อเตรียมนำมาเสริมแนวหน้าเพิ่มเติมท่าทีเหล่านี้สะท้อนถึงความเป็นปฏิปักษ์ของกัมพูชาอย่างชัดเจน หลายฝ่ายมองว่าการลงนามหยุดยิงของกัมพูชาเป็นเพียงการซื้อเวลาเพื่อเสริมกำลังและแสวงหาฉันทามติจากนานาชาติแต่ต้องยอมรับว่าตอนนี้กัมพูชาจนตรอกจริงๆไม่ว่าจะเดินทางไปพูดคุยหรือขอความช่วยเหลือจากใครแถลงข่าวอย่างไรเสียงของกัมพูชาก็แทบไม่มีใครรับฟังหรือให้ความสนใจ หากวิเคราะห์ลึกๆอาจเพราะสถานการณ์โลกในขณะนี้ค่อนข้างตึงเครียดและสั่นคลอนไม่มีใครอยากหันมาสนใจปัญหาของประเทศเล็กๆอย่างกัมพูชาในช่วงนี้และการที่กัมพูชาลงนามหยุดยิงก็เป็นการแสดงจุดยืนว่าต้องการสันติภาพตามที่เคยเรียกร้องแต่กลับกลายเป็นว่าตอนนี้ไม่เรียกร้องสันติภาพอีกต่อไปกลับแสดงท่าทีเป็นปฏิปักษ์กับไทยมากขึ้น มีการใส่ร้ายไทยว่ากั้นพื้นที่ต่างๆมากมายและยังพยายามสร้างภาพจากฮุนเซนที่นำทหาร สิบแปด นายที่ไทยควบคุมแล้วส่งกลับมาเป็นวีรบุรุษแต่ภาพที่หลุดออกมายืนยันชัดว่าทหารเหล่านั้นไม่ได้ต่อสู้เลยถอดเสื้อรอยอมจำนนตั้งแต่แรกทำให้ไทยกระชากหน้ากากกัมพูชาได้อีกครั้ง ทั้งหมดนี้กลายเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้จีนซึ่งเป็นชาติที่มีน้ำหนักคำพูดต่อกัมพูชามากออกมาเตือนกัมพูชาอย่างชัดเจนให้หยุดหาเรื่องไทยเสียทีเพราะท่าทีไทยชัดเจนมาก หากเกิดการปะทะอีกกัมพูชาจะพ่ายแพ้ยับเยินแน่นอน จีนวิเคราะห์สถานการณ์อย่างชัดเจนว่า ถ้าไม่ช่วยเรื่องอาวุธกัมพูชาก็จะพ่ายแพ้อีกแน่นอน แต่ความดื้อรั้นของฮุนเซนทำให้เกิดประเด็นภายในกัมพูชาหลายด้านอำนาจของฮุนเซนค่อยๆลดลงสิ่งที่สั่งสมมานานหลายปีเริ่มพังทลาย จังหวะนี้ตรงกับช่วงที่โลกจับตาจีนอย่างใกล้ชิดจีน จึงไม่อยากให้เกิดการปะทะขึ้นอีก และหากเกิดการปะทะจริงๆแน่นอนว่าต้องมาจากฝั่งกัมพูชาเพราะไทยนิ่งมาก ไม่มีการตอบโต้ใดๆการปฏิบัติการครั้งล่าสุดของไทยแสดงให้เห็นชัดว่าเราสามารถเอาชนะกัมพูชาได้อย่างเด็ดขาด ต้องติดตามท่าทีของกัมพูชาต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับผมต้องบอกเลยว่าตอนนี้กัมพูชาไว้ใจไม่ได้อย่างชัดเจน หากมีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมผมจะรีบนำมารายงานให้คุณผู้ชมทราบเช่นเคยครับ ขอบคุณที่ติดตามจนจบคลิปสถานการณ์ยังคงน่าจับตาทุกวินาทีส่งกำลังใจให้ทหารไทยแนวหน้าทุกนายถ้าชอบอัปเดตแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ